สวัสดีค่ะ จิงจังกุลจิราวรรณมณีรัตน์ค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งกิจกรรมดีๆ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังกับช่วง Star Gossip ค่ะ กับกิจกรรมที่เด็กๆ และเยาวชนอย่างพวกเราได้มีโอกาสออกไปเผยแพร่ความรู้ความสามารถสู่สาธารณชน ไม่ว่าจะร้อง จะเล่น จะเต้น จะพูด ได้ทั้งนั้นค่ะ เพราะนี่คือ The Show รายการที่มีดีต้องเอามาโชว์ มีโชว์ต้องเอามาแชร์กันค่ะ และรับรองว่าเจอกับจริงจังเมื่อไหร่ ก็ต้องมีเรื่องราวความรู้ความสามารถของพี่ๆเพื่อนๆที่ชื่นชอบเสียงเพลงมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็สิบแรกขอแสดงความยินดีกับพี่เฟิร์สเด็กหญิงจารวีหลวงพิทักษ์ค่ะ
พี่เฟิร์ส เด็กหญิงจารวีหลวงพิทักษ์ นักเรียน Star Maker สยามพารากอน ที่มีความสามารถนอกเหนือจากการร้องเพลงแล้ว ยังมีความสามารถทางด้านการเต้นรำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว จนทำให้ได้มีโอกาสไปแข่งขัน MDSB Open Dance Sport Championship 2014 ที่ชินวูสเตเดียม กัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2557 ที่ผ่านมานี้ และพี่เฟิร์สก็ได้รับรางวัลถึง 4 เหรียญทองเลยทีเดียว และอีก1เหรียญทองแดงจากประเภท Latin Juvenile Under 12 ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เฟิร์สด้วยนะคะ
แหมเก่งจริงๆเลยนะคะ ร้องเพลงเก่งยังเต้นเก่งอีกด้วย มาถึงการสอบวัดระดับความรู้ความสามารถของพวกเราชาว Star Maker กับการสอบ Recital ประจำปี 2014 ค่ะ
เมื่อวันที่ 15 และ 16 ตุลาคม 2557 ที่ผ่านมานี้ สถาบัน Star Maker Voice Academy ได้จัดการสอบวัดระดับความรู้ความสามารถทางด้านการร้องเพลงในหลักสูตรต่างๆของสถาบัน ซึ่งการสอบในครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จากสาขาต่างๆ มาสอบกันเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญได้รับเกียรติจากครูอ้วนมณีนุช สเมรสุต ผู้อำนวยการสถาบันมาเป็นประธานและกล่าวเปิดการสอบในครั้งนี้อีกด้วยล่ะค่ะ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนให้สอบผ่านการทดสอบครั้งนี้ด้วยนะคะ และด้วยคุณภาพและมาตรฐานของ Star Maker ทำให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เก่งได้ดังฝัน และหลักสูตรของเรายังทำให้ Star Maker Voice Academy ได้รับรางวัลโรงเรียนนอกระบบที่มีผลประเมินคุณภาพอยู่ในระดับดีมากจากกระทรวงศึกษาธิการอีกด้วยล่ะค่ะ
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจขอแสดงความยินดีกับ Star Maker ที่ได้รับรางวัลโรงเรียนนอกระบบที่มีผลประเมินคุณภาพอยู่ในระดับดีมาก จากกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งงานนี้ได้มีตัวแทนผู้บริหารและบุคลากร เดินทางเข้ารับรางวัลที่โรงแรม Royal River เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2557 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับ Star Maker ด้วยนะคะ และในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสถาบัน ก็ขอบอกเลยค่ะ ว่าภูมิใจมากๆเลยล่ะค่ะ ก็ถือเป็นของขวัญครบรอบ 10 ปีของ Star Maker Voice Academy ด้วยนะคะ มาถึงอีกหนึ่งความภาคภูมิใจกับการได้ร้องเพลงรับเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ
เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2557 ที่ผ่านมานี้ เพื่อนๆจาก Star Maker ได้มีโอกาสร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดไฟต้นคริสต์มาสที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ พร้อมกับได้รับคำชื่นชมจากผู้ที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ทำให้งานนี้สร้างความภาคภูมิใจให้กับบรรดานักเรียนและผู้ปกครองเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ยังไงก็ขอปรบมือให้กับความสามารถของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จาก Star Maker สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าด้วยนะคะ รวมถึงผู้บริหารและคุณครูผู้ควบคุมด้วยล่ะค่ะ มาถึงกิจกรรมการกุศลช่วยเหลือเพื่อนๆมนุษย์ของพวกเรา
เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2557 ที่ผ่านมานี้ Star Maker ได้เชิญชวนคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากร ร่วมกันบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทย เพื่อเก็บไว้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุต่างๆ กิจกรรมการกุศลนี้ก็มีตัวแทนจาก Star Maker สยามพารากอน และอื่นๆมาร่วมกันบริจาคกันอย่างคึกคักเลยล่ะค่ะ
ขอให้บุญกุศลนี้ดลบันดาลให้ Star Maker อยู่กับเราไปเป็นร้อยๆปีเลยนะคะ ทิ้งท้ายวันนี้ด้วย กิจกรรมการประกวดร้องเพลง Star Maker Singing Contest 2015 รอบ semi-final ค่ะ
หลังจากที่ Star Maker สาขาต่างๆ ได้ทยอยการประกวด Star Search รอบชิงชนะเลิศประจำสาขากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่จะต้องมาประชันความสามารถกันบนเวทีใหญ่ใน Star Maker Singing Contest 2015 ในรอบ semi-final กันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งสถานที่จัดการแข่งขันในรอบ semi-final ปีนี้ จัดขึ้นที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เป็นเวลา 4 วันด้วยกันค่ะ คือวันเสาร์อาทิตย์ที่ 17 18 และวันเสาร์อาทิตย์ที่ 24 25 มกราคม 2558 ที่จะถึงนี้ค่ะ ส่วนรุ่นใดประเภทไหน แข่งเวลาใด เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สาขาของตนเองได้เลยนะคะ
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการฝึกซ้อมนั่นเองค่ะ สู้ๆนะคะ ส่วนเวลาของจิงจังกุลจิราวรรณมณีรัตน์ในวันนี้ก็หมดลงแล้ว ส่วนคราวหน้าจะมีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ คนอื่นๆมากมาย มาฝึกฝนบทบาทการเป็นพิธีกร สลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละช่วง และคราวหน้าจะมีอะไรให้มา gossip กันบ้าง ติดตามชมได้ทางรายการ The Show ช่วง Star Gossip หรือจะเข้าไปอัปเดตข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจ Star Maker ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่คราวหน้ากับ The Show เก่งได้ดังฝัน สวัสดีค่ะ
ประสานอารมณ์เพลงเปล่งเสียงร้องสอดคล้องด้วยลีลาจากใจสู่ใจ ด้วยใจศรัทธาจากตาสู่ตาด้วยภาษาเพล จับมือกันเติมฝันในดวงใจให้กับใครคนไหนที่มีเพลง สู่ทางฝันสร้างสรรค์ร่วมบรรเลงลีลาร้องเพลงอย่างศิลปิน